หุย
งอ่ะ
อันนี้อะไรอะธรรม
แต่อันดับเป็ดมันมีให้ผมเลือกเป็นวอล
ดูสิลองวัดดูสิ
อุ้ย
ดอกวันมาเต็มเลย
อุ้ย
อ๋อแล้วต้องเจอกับแก๊งนี้เหรอ
จะ
ใช่พี่
ไหวไหมถามจริงเหอะ เราอะไหวกับเขาไหม
เจ้าคุณแพ้
ขี้ขายของก่อนเลยไม่เน้นสู้กับใครแล้วไม่อยากเจ็บตัว พี่ผมไม่อยากเจ็บตัวพี่ พี่ข้าวไปเล่นเลยพี่ผมไม่เล่นว่ะผมไม่อยากตาย ไหวไหมเราอะไหวไหมผมถามจริง
ไปครับออกไป
<laughs> ทำไมผมวิ่งไวไง
ไหวดิโถ
ผ่าโคตรแรง
เฮ้ยผมเก็บเขาไปนะ
อุ้ย อุ้ยผมอยู่ตรงไหน
อุ้ย
ตรงไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ ผ่าแรงจัด
ผมต้องทำภารกิจเอ้ยผมทำภารกิจเก็บไปสองจังหวะนี้ผมรุดเดียวผมรุดเดียวแล้วผมเฝ้าหน้าประตูพี่พี่เอาไอ้พวกนั้นออกมาจากในนั้นผมกำลังตัดกำลังเสริมมันให้มันไม่มีใครมาเสริมมันได้พาลอยสี่วิถึงจะปาได้นะเตรียมตัวอย่าเพิ่งไปปามันนะ
โอ้โหไอ้สัตว์นินจาไม่โคตรแรงโอ้
ไม่
เออพี่ผมตายชุบผมที ที่หายแล้ววะ ถ้าพี่เอาผมขึ้นมาผมจะมีโอกาสไอ้เหี้ยไม่มีไอ้กดเล่นนี่จบ
อ๋อ
เฉยแย่แล้วว่ะ
โอ้แม่งมาปิดผมแล้ว
เรียบร้อยแต่ว่าวอร์นี้เราแพ้แล้ว
เฮ้ย เฮียวอนี้เราแพ้แล้วถ้าเรายังไม่จริงจังกันอย่างเงี้ย
ผมไม่มียา
เราบอกแล้วกัน
พี่แค่ไม่มียาผมไม่มีน้ำยาเลยดิ
ผมเด้งแล้วเนี่ยผ่านจะโดนผ่านจะเด้งแล้ว
ผมผมต้องไปหาของดีก่อน ผมได้ดาบแดงมาแล้วไอ้ดาบแดงมาแล้วว่ะตัว ตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอที่เขาว่าตึงอ่ะ
นินจา
ตัวตัวตัวนี้เหรอตัวนี้เหรอสวัสดีครับพี่กติกร
โอ้
อืม
เข้าไม่ถึงพระมันเลยอ่ะ
พาผมเอาไหวอยู่นะแต่ตัวอื่นพี่ดูสายฟ้าดิเฮียนินจามาทั้งอำเภอเลยมั้งน่ะไอ้เฮียไม่มีโอกาสให้เดินเข้าไปเลย
โคโนฮะมาเลย
เออเขาตายไปแล้วว่ะ เฮ้ยผมเจอดาบแดงผมเจอดาบแดงผมเจอดาบแดงแล้วผมเก็บดาบแดง เฮียนินจาเขาเยอะเกิน อืม ตายไปแล้วหนึ่งตายไปแล้วสอง เฮียเขากำลังตามหาตัวผมอยู่อ้า เฮ้ยไอโหมดเฮียนี่ก็เอากดคีย์บอร์ดไม่ได้ด้วยนะเฮียต้องเอาเมาส์คลิกเนี่ย ทำอะไรสักอย่างแล้ววะ
รู้ผล รู้ผลยังคืนเนี้ย
เฮียมันมันยอมแพ้ไม่ได้วะ โอ้โห นี่เฮียเกือบเข้าไปแล้วไหมล่ะ ตาตาบอดไปแล้ว
ต้นเราจะลงดันลงโนทันไหม
ถ้าผมฆ่าพระมันได้ตัวอื่นจบปะ
ลงโนเลยดันไม่ลงแล้วลงโนเลย
พี่ข้าวผมฆ่าพระให้เอาไหมพี่ข้าวทำตัวอื่นให้หน่อยนะ อีกทีหนึ่งอ่ะ มันอยู่ลึกจังวะ
มันยืนในเลยครับ
พระตายไปแล้วผมเก็บพระให้เอาวงเราคืนมาก่อนเอาวงเราคืนมาก่อนเดี๋ยวผมฆ่าพระเองที่เหลือเดี๋ยวจัดการเลย
มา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 
มามึงมาดิเอาใหม่เอาใหม่
มา
เดี๋ยวผมเอาพระเองพี่ข้าวที่เหลือผมฝากเพื่อนด้วย
ผมเข้าไปโซนหน้าป้อมเลย
เดี๋ยวผมรอพระเดี๋ยวผมรอพระพี่เข้า
ตามได้ไหม
ไอสัตว์พระอีกทีนึงพี่เข้าเอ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 าเดี๋ยวผมเก็บเอง โอ้โหเฮียตายพี่ต้นชุบที เวละ ใครก็ได้ชุบผมทีก่อน
อ้าวตายมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้าผมผมชุบไม่ถึงเหรอ
โอ้โห เสียโอกาส
จับพามันอยู่จับพามันอยู่
โอ้ตายแล้วผมโอ้
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
โอ้ตาย
เฮียพาแม่งอยู่วงลึกจัด เอ็งกลับบ้านไปก่อนดินินจาเออ
ถ้าปิดพาได้ชนะเลย
ไอ้เฮียเดี๋ยวผมจัดการให้แป๊บนึง
พระไปแล้วเนี่ยพระนะ
พาตายไปแล้วพาตายไปแล้วเอาวงขึ้นมาก่อนเอาวงขึ้นมาก่อนใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น
สวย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 
ใจเย็นไงบอกใจเย็นไง
โอ้โหแตกว่ะ
ได้อยู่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  เฮียพระวิ่งเข้าไปในวงนู่นแหละ
โอ้นินจาโคตรแรง
โอ้โหพระติดเขียวอีกแม่งเอ้ยไม่งั้นมันตายเลยนั่นน่ะ
ไอตัวแรกอะไร
ใช่ไอตัวผมเทาอ่ะ
พระตายพระตายพระตาย
พาแตกพาแตกพาแตก
เอาวงคืนมาก่อนใจเย็นกำลังทำได้กำลังทำได้พวกเราทำได้พี่เชื่อดิ
โลกกันเวทขึ้นเรื่อยๆนะ
พวกเราแม่งโคตรมีฝีมือนะเว้ยพวกเรามีฝีมือนะพวกเราทำได้นะห้ามถอดใจห้ามถอดใจพวกเราทำได้
พี่ต้องปิดไอตัวนินจาตัวแรกผมอะงั้นผมยืนได้หมดเลย
พี่ข้าวไหวอยู่ตัวแรกอะ
ไอตัวแรกที่มันฆ่าฆ่าผมอะ
เดี๋ยวผมรอพาให้ก่อนไม่งั้นมันจะเติมเยอะไง
งั้นผมบอก
พาตายพาตายพาตาย
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยผมตายว่ะชิบหายแล้วบันไล
แป๊บนึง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 
ไออีซีมันอยู่นะไอไออีซีมันทับศพอยู่
เฮ้ย
เอ้า
ผมเต้นอยู่เต้นอยู่
ชิบหายพี่ไอ้เอามันออกจากผมทีเวละโอ้โหแล้วผมกลับมาเกิดบ้านผมวิ่งไป
เต้นอยู่เต้นอยู่เต้นอยู่
ข้างบนเลยพี่
โอ้
สามสิบวิสามสิบวิอย่าเพิ่งตายสามสิบวิอย่าเพิ่งตายยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ โอเคผมตาย
เฮ้ยเข้าไปไม่ได้ว่ะ
ป่าหายเลยว่ะ
รอเรือผมหมดแล้ว
อุ้ยเกือบ
เรือผมหมดหลอดแล้ว
โอ้พายทีเดียวเองอ่ะ
ใส่ฟาร์มเยอะเกิน
สูสีอยู่
แล้วก็สูสีอยู่แต่แม่งใส่ฟาร์มเยอะ
เฮ้ย ไอ้เชี่ยกูเป็นภารกิจฆ่าพระไปแล้วเหรอวะเนี่ยทุกวันเนี่ย
เอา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 เข้าในวงแล้วเอา
ไม่มีจาวงมันกว้าง
โอ้แพ้วะ
กว้างนี่มันไหล
เฮ้ย เชี่ยเกือบชนะ <coughs> เอาใหม่เอาใหม่แต่ถ้าเจออีกเดี๋ยวผมจัดการ
เหมือนในวายร้ายอะ
เจอไหม
ไปเจอปะเนี่ย
โอ้โห
เจอไหมครับ
ทำอะไรห้าดาวนะพี่
ไปเจอเจอเจอ
เราเล่น
ตีเมื่อกี้เลย
ทางตัด
เราเล่นดีๆ เราเล่นดีๆเราสู้ได้นะเมื่อกี้เราโยนตอนแรก
สู้ได้สู้ได้
เหมือนเหมือนในวายร้ายอ่ะ
โอ้โหเฮียแต่ภารกิจผมมันดูยากจังวะพระมันแบบ แม่งเอ้ย พระมัน
ท้าเดียวไอ้ผมไอ้ผมเทาไอ้ผมกันอะผมยืนไม่ไหวแค่ผมเทาอะ
ผมเทาใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมเม้มผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงผมยาวใช่ไหม
อี อี ซี อ่ะไม่ไหว
ตัวไหนวะมันชื่ออีซี
ผมเทาไง
ผมเทา ที่ผมเดินเข้าไปไม่ได้
โอ้ตายเลย
ไม่พาแล้วไม่พาแล้ว
อ๋อ อี ซี อี ซี ผมส่งกลับบ้านไปแล้ว
กลับบ้าน
โอเค
พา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 จะแตกแล้วพาจะแตกแล้วสวยสวย
งั้นเดี๋ยวผม อีซีกับผมเดี๋ยวผม อี ซี กับผมเทานะเดี๋ยวผม E เอ้ยผมผมเทากับไอ้นี่นะกระพาไหม
พาลุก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 
ไอ้เชี่ยเราไม่ตายแล้วโอเปอร์หมด
ทำอยู่ทำอยู่
สวยสวยสวยแตกแล้วแตกแล้ว
อี ซีวิ่งมาอยู่ตรงกลางวิ่งมาอยู่ตรงกลาง
เอา รอมา ถูกไหม
พาเกิดนะพาเกิดนะ
เชี่ยไม่มีโอเปอร์ว่ะ
เดี๋ยวผมจับพาให้
เออพามาแล้ว
จับอยู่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 
โหวิ่งไม่ถึงมันเลยมันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อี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 ซีข้างหลัง
โอ้โหตาย
พาติดเขียวพาติดเขียว
ตัวอยู่ในวงอ่ะอุ้ย
ไอ้สวย อี ซี ไปกับผมแล้ว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอย้ำผมรอย้ำผมรอย้ำ
มันมันมันวิ่งจ่อหลังระวังระวัง ข้ามเลย
อุ้ยลุกทนายยิงผมแตกไปแล้ว
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อี ซี อยู่ไหนวะ
เพชรอยู่ไกลอ่ะ
เอออีซีมาเนาะโอ้โดนผ่าโดนแผลผ่าว่ะ
เฮ้ยแหลกว่ะ
โดนไอ้
ค่อยๆเล่นครับได้อยู่ได้อยู่ได้
โดนไอ้
อีซี
อยู่
อี ซี วิ่งมาไล่ผมว่ะ
ใส่มา
สวยพาตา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 ย
เฮ้ยสวยสวยสวย
คุมคุมกลาง
เข้าไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันแพ้เป็นพ้าชนะไม่เป็นเลยไงวะ ไอ้เฮียมาดิน้อง คนเฮียเลยจะแพ้ทั้งชีวิตมึงบ้าหรือเปล่าวะ
พี่ข้าวต้องรีเลือดเลือดพี่ไม่ได้
พี่ข้าวต้องมีเลือดสักแปดหมื่นล้านอ่ะเลือดแค่นี้มันไม่พอว่ะ
ตีพี่มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ยังยังดักดักอยู่ดักอยู่มาข้ามหน่อย
กดกดเลือกข้าวหมดครับ
พาวิ่งมาพาวิ่งมา
เฮียเอ้ยตาย
มันต้องไปตัดต่อ
จับแล้ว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 จับพาแล้วจับพาแล้ว
พี่ผมตายว่ะ กระโดดแลกแม่งเลยเหมือนไส้เฮีย
อ๋อตัวอะไรเนี่ยอยู่ตรงกลาง
เย้ยผมตายพี่ข้าว
ลวงไปแล้วนินจาตัวนั้น
สวย
ผมผมจังผม
ผมจับพาอยู่นะผมจับพาอยู่นะพาจะแตกแล้ว
ผมผมไปเติมผมไปเติมผมไปเติม
ตก
พาแตกพาแตกพาแตก
แตกแตก
ดูนะผมจะวิ่งกลับไปเติมเลือด
สไนเดอร์
ท้าผมก็เจอนะทีม
นิจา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 
ระวังระวังมันวิ่งมาแล้วนะ
ตามมาตามมามามา
มันวิ่งอยู่ข้างหลังอะมันวิ่งอยู่ข้างๆพี่ข้าวอะโอ้โหไม่ทันว่ะ
มาจบมาจบมาจบ
ไอ้แมปเฮี้ยนี่มันพับรายชื่อเพื่อนข้างๆเข้าไปได้ปะวะมึงเปิดไปทำแม่มึงเหรอวะเนี่ยไอ้เฮี้ย
จับพาอยู่นะจับพาอยู่นะ
ไอ้เฮี้ยแค่รายชื่อเพื่อนก็ครึ่งจอแล้ว
จับไว้จับไว้จับไว้คุมไม่อยู่ เต้นสองเต้นสองคุณข้ามมันด้านหน้าป้อมหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จับเต้นสาม
ปิดพาได้นะ
อืม
ใบมันอยู่เรื่อย
โอเคสวย มันมันกำลังบางมันกำลังบางพี่มันกำลังบาง มันมันบางมันบางมันบางอีซี่ตรงกลางกำลังจะกลับบ้านเกิดแล้วหมาโดดแม่งไอ้เหี้ยมันไส้มาดิ
อืมในหลับไปแล้ว
พามาพามาระวังระวัง อีซีจะผ่าตายวะ
พี่ขอแบบนี้นะครับ
ไหวไหวไหว ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่พระพระมาทำไมอะกลับบ้านไปดิเออจำวัดไปดินิมนต์ว่ะ
อีซีหลังเอเอเอนั่นหลังพิจารหลัง
กลับไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอีซีเกือบตาย โอ้โหตายว่ะผม
ตอนในเราไปแล้ว
ชนะอยู่ชนะอยู่
พี่ไม้ก่อนพี่
พี่ผมเสียชีวิตว่ะพี่แม็กต้องเอาผมลุกขึ้นมาว่ะพี่ไอ้เหี้ยผมลุกแล้วผมลุกขึ้นมาพังอาจแล้วโอ้โหไม่ทัน
ตาม
จับพาอยู่จับพาอยู่
เออโดนโดนหมอก
ชนะอยู่สามเปอร์
โอ้
โอ้โหเว้ยลุกยากจังวะ ประเด็นคือมันกดคีย์ลัดไม่ได้เดี๋ยวเวลาเล่นในเนี้ย
อีซีจะพาผมโดน
โดนตายพี่ เติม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 
ตอนอยู่ไหนเดี๋ยวผมชกก่อนรอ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 
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วเราต้องไปเติมเราต้องไปเติม
ยังเกิดไม่ติดเลยสัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรีบยืนไว้ยืนไว้
พี่ไอก็เป็นใช่ป่ะมันกดปุ่ม skill ไม่ติดเว้ยใน พี ซี อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมติดผมติดตลอดแต่แต่แค่มันต้องแรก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 ไม่ติดพี่ต้องกดมือก่อน
ต้องเอาเมาส์คลิกกันนะ
อืม
ลงพาลงพา
ผมโดนผมโดนโอ้
เหี้ยสามเปิร์มึงไม่ได้เลยเหรอวะ
ที่ผมจะปาพาตายแล้วต้องรอมันเหี่ยวขายเขียวหายขายเหี่ยว
อะไรเงี้ย
เออเออเหี่ยวหายหายเหี่ยวพี่เอามันออกไป
หมดแล้ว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 เหลืออีซี
เหลือแจ๋วว่ะ
เหลืออีซีเหลืออีซี
ผมส่งอีซีกลับบ้านให้อีซีกลับบ้านไปแล้วใครไม่รู้วิ่งมาแล้วล้มไปแล้ว
อือ
มาพี่กติกรอีกสักไฟเปล่าพี่ได้ทั้งวันน่ะ
แต่นี่พี่กติกรอะไรเนี่ย
ใช่พี่กติกรก็ชื่อตนายสาคูเปียกไป